สวัสดีค่ะ FC ช่องอะไรอะไรก็กิน เดี๋ยววันนี้เรามาในเรนดอมที่ว่า ความรู้สึกที่เขามีกับคุณในตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ สองถ้วย แสดงว่าคนคนนี้อยากบอกความรู้สึกนะคะ อยากเจอ อยากนัด กินข้าวนะคะ อยากนัดดื่มก็ได้นะคะ อยากมีสิ่งดีๆมามอบให้นะคะ ไม่อยากให้คุณกับเขาต้องทะเลาะกันก็ได้นะ ความรู้สึกที่เขามีกับคุณนะคะ เขารู้สึกว่า มีใจให้คุณนะคะ รู้สึกมีความสุขมากที่ได้พูดคุยที่ได้เจอกับคุณนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ถ้าคนทะเลาะกันก็ดีกันเถอะ ไม่อยากให้คุณกับเขาต้องห่างไกลกันนะคะ ความรู้สึกของเขามันเก็บไว้ข้างในแบบลึกซึ้งมากนะคะ มันตัดคุณไม่ได้นะ ถ้าคนที่ห่างกันไปนะคะ หรือว่านิ่งกันไปนะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ ดูดีอะนะ ใครๆก็เข้าหาก็ได้นะคะ เป็นคนที่อบอุ่น เป็นคนที่ friendly มากๆเลยนะ เป็นคนที่ใจดีมากอะ คนคนนี้อยู่กับคุณแล้วมีความสุข happy ที่สุดเลยสองถ้วยอะนะ อยากบอกรักนะคะ อยากชนแก้ว อยาก drink ก็ได้นะ ความรู้สึกที่เขามีกับคุณในตอนนี้ หรือถ้าคนที่เพิ่งพบเพิ่งเจอแม่หมอว่าเขามีใจให้คุณนะ อยากเป็นแฟนอะนะคะ เนี่ยไม่อยากให้คุณกับเขาต้องห่างไกลกันนะคะ สองถ้วยแล้วก็แปดดาบ แสดงว่าเขารู้สึกว่าในความคิดของเขาตอนนี้นะคะเขาเสียใจมากนะ ที่คุณกับเขาต้องทะเลาะกันต้องห่างกันต้องบล็อกกันอะนะเขาตัดความรู้สึกจากคุณไม่ได้นะ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่คุณกับเขานะคะ ไม่เข้าใจกันหรือมีเรื่องที่ต้องปิดบังกันอะ แต่ถ้าถามถึงความรู้สึกเขา เขาตัดคุณไม่ได้นะ ไม่อยากให้คุณเงียบ ไม่อยากให้คุณบล็อกด้วยนะคะ อยากหาทางออกกับปัญหาเนี่ย สองถ้วยแล้วก็แปดดาบนะ เห็นไหมเขารู้สึกมีความสุขมากนะ อยากติดต่อก็ได้ แต่ไม่รู้จะติดต่อคุณยังไงนะคะ เหมือนเขารู้สึกว่าเหมือนคุณไม่อยากที่จะคุย เหมือนคุณไม่อยากที่จะคบกับเขาอ่ะ เหมือนคุณตัดเขาแล้ว แต่แม่หมอว่าแปดดาบคุณก็ยังตัดเขาออกจากความรู้สึกไม่ได้หรอก2 4 6 8เห็นไหมคุณ ก็ทรมานเหมือนกันนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยนะอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ ไม่สามารถจะออกมาจุดที่ตัวเองอยู่ได้นะคะ อาจจะมีปัญหาส่วนตัวนะคะ หรือปัญหาหลายๆอย่าง ที่จะต้องเคลียร์ที่จะต้องจัดการก็ได้นะ ความรู้สึกที่เขามีกับคุณแม่หมอมองว่าเขาอยากที่จะมีคุณนะแต่บางทีในความสัมพันธ์อะนะคะเขาก็ยัง ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะคะในโลกโซเชียลหรืออะไรหลายๆอย่างนะถ้าถามถึงเขาทรมาน อยากที่จะเป็นแฟนนะคะ เนี่ยอยากที่จะไม่ให้คุณกับเขานะคะต้องห่างกันอะนะอยากให้มีความกลมเกลียวสมัครสมานนะคะ ไม่อยากให้คุณกับเขาต้องตัดกันอะนะอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนานๆนะคะ เขารู้สึกว่าอยากจะเจอนะคะอยากที่จะพูดคุยกับคุณก็ได้ตอนนี้นะ อยากสร้างความชัดเจนอยากสร้างความมั่นคงนะคะ ไม่ต้องทะเลาะกันได้ไหมนะคะ อยากให้คุณกับเขาได้เข้าใจกันให้มากกว่านี้นะในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่อยากให้นิ่งด้วยเขายังรักคุณนะคนคนนี้ยังมีใจให้คุณนะ เนี่ยยังอยากที่จะเข้ามาหาคุณอะ เก้าเหรียญเห็นไหม ความรู้สึกนะคุณยังเป็นคนสำคัญนะคะคุณยังเป็นคนที่มีค่าคุณยังเป็นคนที่เขาอยากที่จะ กลับมาเจออีกครั้งก็ได้นะคะบางคนหายกันไปแล้วจบกันไปแล้วนิ่งกันไปแล้วนะ แต่รู้สึกว่าคิดถึงตลอดนะคะเวลาตอนเช้าก็ได้นะ อยากมีข้อความบอกรักข้อความหวานๆส่งมาให้คุณตลอดอะไรประมาณเนี้ยนะ ความรู้สึกของเขานะ สามเหรียญแล้วก็เก้าเหรียญโอ้โหมันมากมากๆเลยนะจากสามเหรียญเป็นเก้าเหรียญอะนะคุณมีความสำคัญกับเขา ในทุกๆวันนะคะในทุกความคิดในการแสดงออกของคุณก็ได้มันมีความหมายนะคะ ในตอนที่คุณนิ่งหรือในตอนที่คุณห่างกันอะนะมันทำให้เขาคิดหรือไตร่ตรองอะไรหลายๆอย่างนะคะคิดถึงเรื่องเก่าๆเห็นไหมแม่หมอขยายแปดดาบเป็นหกถ้วยนะคะ ความทรงจำเก่าๆนะหรือเรื่องราวหลายๆอย่างที่มันอยู่ในหัวเขาอะเขาตัดคุณไม่ได้นะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ678เห็นไหมบางคนจบกันไปนานแล้วห่างหายกันไปหรือความรู้สึกมันยังฝังอยู่ในจิตใจเขานะคะ เนี่ยเขาได้แต่เก็บนะคะได้แต่คิดอยู่คนเดียวก็ได้นะว่าจะทำยังไงที่จะได้เจอคุณทำยังไงที่ คุณกับเขานะคะจะหันหน้าเข้ามาคุยกันก็ได้นะคะความทรงจำนะคะดีๆมันยังอยู่ในความรู้สึกของเขาตลอดนะ เห็นไหมคนคนนี้มีภาระเยอะนะคะมีเรื่องหลายๆอย่างให้เขาคิดให้เขาทำนะ The World เป็นนักธุรกิจนะคะหรืออยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะหรือคนคนนี้มีภาระที่จะต้องรับผิดชอบนะคะทางด้านครอบครัวสูงนะมีคนเก่าๆที่เขาต้องดูแลหกถ้วยนะ เขาไม่สามารถที่จะตัดความรู้สึกจากคุณได้นะคะคุณทำให้เขารู้สึกว่า ตื่นเต้นนะคะมีความสุขนะ เรามาพบมาเจอก็ได้นะคะความสัมพันธ์เนี่ยมันนิ่งก็จริงนะ แต่คุณยังอยู่ในความต้องการหรือคุณยังอยู่ในความคิดเขาตลอดเลยนะ อยากมาหานะคะอยากพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ย สามเหรียญโอ้โหเดอะมูนอะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องการความชัดเจนนะคะรอเคลียร์ก็ได้นะ อยากง้อนะคะ คุณมีเสน่ห์นะคะคุณเป็นคนที่ใจดีอะนะ เป็นคนที่เขารู้สึกคือไม่เคยลืมเลยนะคะอยู่จิตใต้สำนึกเขาเลยอะบางคนจบกันไปนานแล้วนะ เนี่ย ห่างหายกันไปนะคะ เพราะเรื่องความไม่มั่นคงในชีวิตนะคะหรือความไม่มั่นคงใน ความสัมพันธ์ก็ได้นะคะอาจจะมีเรื่องเงินหรือเรื่องมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ก็ได้ห้าเหรียญแม่หมอมองว่ามีความน้อยใจนะคะ หรือมีเรื่องหนี้สินถ้าคนเป็นครอบครัวกันแล้วอะนะคะ หรือในความสัมพันธ์เนี้ยนะไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจนได้นะคะบางทีมันจบกันมานานแล้วก็ได้ Queen of Cup นะคะ คุณอยู่ในความรู้สึกของเขา คุณเป็นคนที่ปรารถนาดีกับเขาตลอดนะคะเขายังไม่ลืมนะ ถึงแม้จบกันมานานแล้วนะคะแต่ว่าคุณก็เบ่งบานอยู่ในใจเขาตลอดเลยนะคะสดใสอะนะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะเป็นคนที่ทำให้เขามีความสุขที่สุด แฮปปี้ที่สุดเวลาเขาคิดถึงนะคะ เนี่ย เขารู้สึกว่าคุณกำลังที่จะไปเริ่มใหม่คุณกำลังที่จะไปจากเขานะคะในความสัมพันธ์นี้นะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องพัฒนาอะไรหลายๆอย่างนะคะทางความรู้สึกด้วยพูดคุยกันด้วยบางคนอ่ะ ไม่ค่อยที่จะคุยกันนะคะหัดเงียบใส่กันก็ได้นะคะต่างคนต่างนิ่งอ่ะนะ ทำให้ไม่เข้าใจกันนะคะต่างความคิดก็ได้นะคะเลือกที่จะเงียบเลือกที่จะตัดอ่ะ จนตอนนี้เขารู้สึกว่า คุณดูสดใสนะคะคุณดูเก่งคุณดูมีความสุขมากอ่ะนะ คุณดูรักตัวเองนะคะเห็นไหมคุณดูนิ่งมากๆเลยนะคุณดูมีความพร้อมนะคะ ดูดีมากๆนะมีความแตกต่างกันอ่ะบางทีคนไกลก็ได้นะคะคนคนนี้ เรามาพบมาเจอคุณนะ เนี่ย ไม่อยากให้คุณมีเรื่องต้องปิดบังเขานะคะอยากจะเคลียร์อยากที่จะเข้าหาคุณให้มากกว่านี้ก็ได้นะคนคนนี้ รู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์นะคะคุณอยู่ในความฝันคุณอยู่ในความรู้สึกของเขาตลอดเลย ถ้าถามถึงเขานะคะเขาก็ยัง ต้องการคุณนะคะแต่บางทีในความสัมพันธ์มันก็มีหลายๆอย่างอะที่เขาต้องเคลียร์นะคะต่างคนต่าง มีเรื่องที่จะต้องปิดบังกันก็ได้นะคะที่ต้องการความชัดเจนต่อกันให้มากกว่านี้ในความสัมพันธ์นะ เนี่ย The Moon แล้วก็หนึ่งไม้เท้าเห็นไหม แปดดาบเห็นไหมความเงียบนะคะ อาจจะความห่างไกลนะ ไม่ได้ติดต่อ หรือคุณกับเขานะคะ ไม่ได้คุยกันเลยอะ่ะ ต่างคนต่างหันหลังเห็นไหมถ้าเป็นไปได้นะคะ เขาอยากที่จะคุยนะคะ อยากที่จะส่งข้อความ อยากที่จะเดินทางมาหาคุณนะ หนึ่งไม้เท้านะคะ คุณอยู่ในความรู้สึกคุณมีเสน่ห์มากเลยอะ่ะ ถึงแม้ว่าจะเงียบนะคะ ถึงแม้ว่าจะนิ่งหันหลังให้กันไปแล้วนะคะ แต่เขาก็อาจจะรอเวลาก็ได้นะคะ หรือรอความพร้อมของตัวเองอะ่ะ อันนี้90โอ้โห คนคนนี้อาจจะมีความพร้อมทางด้านการเงินแตกต่างกันทางด้านการเงินก็ได้นะคะ หรือมีครอบครัวหรือมีธุรกิจที่สมบูรณ์แบบแล้วก็ได้บางคู่นะ10เหรียญแม่หมอมองว่าดูต่างวัยด้วยนะ ดูต่างอายุกันอะนะ ดูมีความแตกต่างกันทางด้านฐานะด้วยนะ บางคนอายุเยอะแล้วอะเกษียณแล้ว หรือว่ามีความมั่นคงทางด้านการเงินแล้วนะคะ แต่บางคนเพิ่งเริ่มนะ หรือคุณกับเขานะคะ บางคนเพิ่งเริ่มคบเริ่มคุยก็ได้นะคะ ต้องการพัฒนาความสัมพันธ์ หรือต้องการพัฒนาสถานะให้มันมากกว่านี้นะ ตอนนี้อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยังกลัวหรือระแวง หรือไม่กล้าที่จะเปิดใจคุยกันก็ได้นะคะ เขาถ้าคนที่เพิ่งคบเพิ่งคุยกันเขาก็ไม่กล้าที่จะเข้าหาคุณ คุณก็ไม่กล้าที่จะเปิดใจนะคะ ต้องหันหน้าเข้ามาคุยกันให้มากกว่านี้ก็ได้นะ ถ้าคนที่ทะเลาะกัน แล้วเงียบกันไปนะคะ เห็นไหมจากแปดดาบเขาทรมานมากนะคะ เขายังตัดคุณไม่ได้จากความรู้สึกถ้าเป็นไปได้ก็ยังอยากที่จะมีคุณอะ ยังอยากที่จะติดต่อนะคะ ยังอยากที่จะทำงาน ยังอยากที่จะแลกเปลี่ยนความคิดกันนั่นแหละนะ ไปมาหาสู่นะคะ ส่งข้อความทุกเช้าหรือบอก เขาเรียกอะไรนะ สวัสดีกันทุกเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะ เห็นไหมอยากเดินทางมาหาจริงๆหนึ่งไม้เท้าแล้วก็ Chariot สามเหรียญแล้วก็ Chariot ต้องการความชัดเจนนะคะ อยากเดินทางมาหา อยากที่จะเอาชนะใจคุณนะคะ ไม่อยากที่จะให้คุณนิ่ง ถ้าเป็นไปได้นะคะ อยากที่จะให้คุณไว้วางใจเขาอะนะ อยากที่จะให้คุณแบบ เห็นว่าเขาสามารถที่จะทำหลายสิ่งหลายอย่าง สามารถที่จะดูแลคุณได้นะคะ อยากที่จะเอาชนะใจคุณให้ได้คนคนนี้ อยากให้คุณมั่นใจในตัวเขานะคะ ไม่อยากให้คุณกับเขาต้องห่างไกลกันนั่นแหละนะ เขารู้สึกว่าคุณเงียบนะคะ คุณตัดเขาคุณไม่สนใจเขาอะนะ ความรู้สึกของเขามัน สนใจคุณอะนะคะ อยากที่จะติดต่อก็ได้ ตอนนี้น่าจะอยู่ไกลกันนะ น่าจะห่างไกลกันอะบางทีเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หรือทำงานร่วมกันคุยออนไลน์อย่างเงี้ยนะ นานๆได้เจอกันก็ได้ Chariot นะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ยนะ มันเหมือนต้องการเอาชนะกันตลอดเวลานะคะ บางที ความรู้สึกเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าคุณเก่งอะนะคะ คุณดูมีความมั่นใจในตัวเองนะมีความคิดเป็นของตัวเองนะ เนี่ยอันนี้เด็กไม้เท้านะคะ ดูมีความต่างวัยกันสูงอะนะบางคนมันเพิ่งเริ่มเห็นบางคนเพิ่ง เริ่มสถานะนะคะบางคนยังไม่มีสถานะก็ได้นะต้องการพัฒนาสถานะให้มันมากกว่านี้นะ เดี๋ยวแม่หมอขอขยาย Chariot สิโอ้โห Hierophant ความสัมพันธ์เนี่ยไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ Queen ดาบต้องการความชัดเจนเขารู้สึกว่าคุณเก่งคุณมั่นใจในตัวเองคุณไม่เหมือนใครอ่ะ6 7โอ้โหความสัมพันธ์เนี่ยต้องระมัดระวังนะคะมีการสืบการส่อง หรือไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะคะมีการเอาชนะกันอ่ะนะมีการ โกหกกันก็ได้ในความสัมพันธ์นะคะ เหมือนเขาอยากเดินทางมาหาคุณนะ Chariot เนี่ยอยากให้คุณเปิดใจคุยกับเขานะคะ ความรู้สึกที่เขามีกับคุณ สามเหรียญแล้วก็ Chariot เห็นไหม เนี่ยเด็กไม้เท้าเขารู้สึกว่าคุณเก่งนะ คุณอยู่ในใจนะคะคุณมีเสน่ห์เขาอยากที่จะเริ่มต้นอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะ คิดถึงคุณตลอดนะคะคุณอยู่ในใจอ่ะเหมือนเขารู้สึกว่าคุณกับเขามีความแตกต่างกันอะไรหลายๆอย่างนะคะแต่ว่า คุณก็เหมือนอยู่ในใจเขาที่เขารู้สึกประทับใจอ่ะเห็นไหมเนี่ยบางคนมัน ต่างกันมากๆบางคนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะบางคนต่างวัยกันสูงบางคนมีความสัมพันธ์แล้ว Justice เนี่ยทะเลาะกันก็ได้นะคะมีปัญหากันอะนะ เนี่ย The Fool มีความไม่เข้าใจกันก็ได้นะคะคนคนนี้อยากกลับมานะ อยากกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะหรือความสัมพันธ์เนี่ยนะอยากให้คุณเปิดใจ พูดคุยกับเขาก็ได้นะคะเขาอยากกลับมานะคะมีความห่างไกลกันนะมีความแตกต่างกันทางด้านความเป็นอยู่ก็ได้นะคะ ฐานะหรือความคิดอย่างเงี้ยนะ เรียกร้องความชัดเจนต่อกันก็ได้หรือความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องพัฒนาไปเลยคุยกันหรือเปิดใจคุยกันหลายอย่างเลยบางคนที่เพิ่งคบเพิ่งคุยนะ มันยังมีเรื่องราวความหลังหรือมีเรื่องราว เรียกอะไรอะ ความเป็นอยู่หรือว่าภาระที่จะต้องรับผิดชอบหลายอย่างนะคะที่ยังมีเรื่องเงียบหรือยังมีเรื่องปิดบังกันนะคะบางอย่างมันก็ต้องเคลียร์มันก็ต้อง หันหน้าเข้ามาคุยกันก็ได้นะคะคุณอาจจะกลัวเขา ไม่จริงใจอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะในความสัมพันธ์เนี่ยนะเขาอยากให้คุณเปิดใจก็ได้เรียนรู้ หรือความสัมพันธ์เนี่ยนะมันนิ่งหรือมันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันอ่ะมีความหึงหวงกันนะ แต่ดูหน้าไพ่อ่ะเหมือนเขารู้สึกว่าเขาทรมานเหมือนเขาแบบ อยากเจอยังอยากที่จะเคลียร์กับคุณนะคะ แต่เขารู้สึกว่าคุณนิ่งคุณเงียบอะเหมือนคุณไม่เปิดเผยความรู้สึกของตัวเอง The Moon อะนะ ทำไมคุณถึงเป็น The Moon โอ้รอเขามาง้อก็ได้เจ็ดดาบมีความระแวงมีความกลัวนะคะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไม่สามารถให้ความชัดเจนต่อกันได้นะคะมีการโกหกกันก็ได้นะ ต่างคนต่างเขาเรียกอะไรต่างคนต่างชอบนะคะต่างคนต่าง มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะที่ต้องเคลียร์หรือต้องเปิดใจคุยกันอะนะคนคนนี้เป็นคนนิ่งๆนะคะ อาจจะเป็นคนธาตุลมมิถุนตุลกุมก็ได้นะคะหรือคน พฤษภกันมังกรนะคะหรือมีนพิจิกกรกฎเนี่ย ดูมีความมั่นคงทางด้านการงานแล้วก็การเงินสูงนะคะสำหรับใครบางคนแต่บางทีในความสัมพันธ์เนี่ยบางคนมันเงียบกันไงบางทีต้องเปิดใจหรือ หันหน้าเข้ามาคุยกัน ให้มากกว่านี้นะคะในความสัมพันธ์นะ คนคนนี้อยากที่จะติดต่อคุณมานะคะแต่กลัวคุณตัดเขานะคะกลัวคุณไม่ยอมรับเขาก็ได้ในความสัมพันธ์อ่ะ เนี่ยเขายังหลงคุณอ่ะนะคะยังสเตรนอ่ะเขายังหลงไหลคุณเขายังขาดเขายังตัดคุณออกจากความรู้สึกไม่ได้เห็นไหม อยากเดินทางมาหานะคะอยากส่งข้อความนะ คิดถึงคุณตลอดนะคะคุณ ตอนนี้คุณเงียบนะคะคุณบล็อกตัวเองอ่ะนะ อยากให้หันหน้าเข้ามาคุยกันนะคะ เหมือนเขาทรมานนะ <laughs> อยากให้คุณกับเขาได้เปิดใจคุยกันเรียนรู้กันให้มันมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวดูอีกสิ ความรู้สึกที่เขามีกับคุณในตอนนี้ โอ้เก้าดาบอีกแล้วเขานอนไม่หลับเขาทรมานมากนะคะกลัวระแวงนะคะ กลัวคุณมีคนอื่นหรือกลัว ความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่สามารถเปิดเผยได้ ความรู้สึกที่เขามีกับคุณในตอนนี้ สองไม้เท้านะคะอยากติดต่ออยากพูดคุยอยากเดินทางมาหานะคะ คิดถึงคุณมากๆเลยคนคนนี้นะอยากให้คุณเข้าใจเขานะคะเห็นไหมเขาตัดคุณไม่ได้ ในหัวเขาคิดถึงคุณตลอดวนคิดถึงคุณตลอดนะคะแต่บางทีมันไกลกันด้วยนะคะ หรือในความสัมพันธ์เนี่ยมันมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะคะหรือบางคนมันมีความแตกต่างกันทางด้านความเป็นอยู่นะคะฐานะหรือว่าเชื้อชาติศาสนาอย่างเงี้ยนะ หรือมีความระแวงนะคะในความสัมพันธ์ก็ได้ถ้าอยู่ห่างไกลกันอ่ะเห็นไหมเขากลัวคุณมีคนอื่น หรือกลัวคุณมีความสัมพันธ์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่มันขึ้นเลเวอร์ไง เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องเลือกก็ได้นะคะ เนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยไม่สามารถที่จะ บางคนไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้นะคะความสัมพันธ์ห่างไกลกันก็ได้นะ หรือบางคนนะคะในความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่สามารถที่จะเปิดใจคุยได้ไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจนได้สองถ้วยโอ้โห คนคนนี้ถ้าเป็นไปได้นะคะอยากมาหาคุณนะ รู้สึกตกหลุมรักคุณเห็นไหม ในตอนที่คุณห่างกับเขานะคะหรือไม่ได้คุยกับเขาอ่ะนะเขารู้สึกทรมานมากคิดถึงคุณมากเลยตัดคุณไม่ได้นะคะ คุณก็ตัดเขาไม่ได้เหมือนกันนะมีโอกาสมาเจอกันสูงนะคะบางคู่นะ แสดงว่ายังมีใจให้กันนะเนี่ยบางคนนะคะมีโอกาสมาเจอกันอีกนะยังตัดกันไม่ได้นะบางคนนะ เดี๋ยวก็มานะคะจะมีคนไกลเดินทางมาหาก็ได้นะคะ ตัดกันไม่ได้ความรู้สึกที่เขามีกับคุณในตอนนี้ บางคนจะมีการเดินทางเร็วๆนี้ก็ได้นะคะ Chariot แล้วก็ Wheel of Fortune นะ เนี่ยอยากพัฒนาความสัมพันธ์นะคะอยากแต่งงานมีลูกก็ได้บางคู่นะ หรือในความสัมพันธ์เนี่ยมันแตกต่างกันทางด้านความเป็นอยู่ก็ได้บางคนมีความสมบูรณ์แบบเห็นไหม บางคนมี ธุรกิจมี product หรือมีอะไรหลายๆอย่างที่ต่างกันมากๆเลยนะคะเห็นไหมถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันลงเอยนะ มันเข้ากันได้นะคะมันสมบูรณ์แบบอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่นะคะ คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองเห็นไหมเขายังโฟกัสที่คุณอะนะคะยังมองแค่คุณนะ ต้องการความชัดเจนก็ได้นะคะไม่อยากให้คุณกับเขาต้องเคลียร์กันต้องจบกันนะ คือไม่อยากให้คุณตัดเขาอะนะคะก็ยังมีความรู้สึกที่ มีหลายอย่างนะคะอยากให้คุณกับเขาได้เปิดใจคุยกันนะ เนี่ย มีความเป็นเนื้อคู่กันสูงนะคะก็ตัดคุณไม่ได้นะ มีความละมุนละไมนะคะคุณมีความอบอุ่นอะนะทำให้เขามีความสุข เนี่ยเขาหลงไหลคุณมากเลยก็ตัดคุณไม่ได้คนคนนี้คิดถึงคุณตลอดอยากมาหานะคะ เนี่ยความรู้สึกของเขามันไม่สามารถที่จะตัดคุณได้ เนี่ย มันมีแรงดึงดูดมันมีแรงปรารถนามันมีความหลงไหลซึ่งกันและกันอ่ะเนี่ยเห็นไหม Strength ก็ตกหลุมรักคุณอ่ะ แสดงว่าถ้าเป็นคนที่นิ่งหรือห่างกันไปบางคนแบบ งอนๆกันอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวก็มานะเพราะว่ามันตัดกันไม่ได้หรอกเดี๋ยวก็มานะคะบางคู่อ่ะ หรืออาจจะเป็นความรู้สึกที่มันอยู่ข้างในก็ได้ในใจเขาอ่ะเหมือนเขาไม่ได้อยากจะตัดคุณนะอะไรอย่างเงี้ยนะ รู้สึกว่าอยากเจอตลอดเวลานะคะอยากให้หันหน้าเข้ามาคุยกันนั่นแหละ คือถ้าบางคนไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นแฟนหรือเป็นคู่กันได้แล้วอ่ะนะเขาก็ยังคิดถึงคุณตลอดนะในความรู้สึกของเขาอ่ะนะ ถ้าเป็นไปได้นะคะมันมีสองถ้วยมาไง ความรู้สึกที่เขามีกับคุณในตอนนี้ ความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องตัดสินใจนะคะมันต้องเลือกเขารู้สึกว่า คุณกำลังจะตัดคุณกำลังจะเดินออกไปจากชีวิตเขาก็ได้นะคะหรือบางสิ่งบางอย่างนะคะมันต้องตัดสินใจมันต้องเลือกนะคะ คุณอาจจะเรียกร้องความชัดเจนจากเขาก็ได้นะคะในความสัมพันธ์เนี่ยนะ มีความสัมพันธ์ที่มากกว่าหนึ่งก็ได้นะคะมันเหมือนต้องตัดสินใจนะ ความรู้สึกที่เขามีกับคุณโอ้โหเขารู้สึกว่า เขาไม่อยากที่จะปล่อยคุณไปนะคะคนคนนี้อาจจะมีคนของตัวเองนะคะมันเป็นสองสองไง หรือมีแบบความสัมพันธ์อยู่แล้วก็ได้นะคะแต่ยังอยากที่จะมีคุณอยู่นะ ความรู้สึกที่เขามีกับคุณในตอนนี้ เห็นไหมสองสองมันเป็นเลขคู่อะนะคะบางคน ไม่สามารถที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์ได้นะคะ เนี่ยคุณคือคนที่ใช่นะคะ คุณคือคนที่แบบสมบูรณ์แบบในใจเขามากๆเลยนะ เนี่ยอยากเดินทางมาหานะคะ อยากให้คุณไว้ใจเขานะคะเขาอยากที่จะมอบสิ่งดีๆให้คุณก็ได้นะคะ คนคนนี้อาจจะทำอะไรช้านะคะหรือมีอายุที่แตกต่างนะคะมีอายุที่เยอะก็ได้นะคะ บางอย่างอาจจะไม่ทันใจคุณหรือว่าเขาไม่กล้าที่จะแสดงออกนะคะ เหมือนเขาอยากค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้นะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะ อยากมีสิ่งดีๆมามอบให้นะคะอยากเดินทางมาหาคุณนะ ฟิตเห็นไหม เขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อะแต่ว่ามัน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะแต่ว่าต้องการความมั่นคงต่อกันก็ได้เนี่ยด็อก คุณเป็นความสดใสนะคะ คุณเป็นความชัดเจนในใจเขาเหมือนเขายังแบบ รอคุณตลอดนะคะ คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์มาก เป็นคนที่แบบใจดีอะนะเป็นมิตรอะนะคะ เป็น friendly แล้วก็มีความจริงใจมาก เนี่ยไรเดอร์โอ้โห บางคนทะเลาะกันนะคะ เดี๋ยวก็มา อยากติดต่อคุณมากๆเลยนะคะ คนคนนี้นะ อยากเดินทางมาหามากนะคะ อาจจะมาตอนนี้เวลานี้เลยก็ได้นะคะ เนี่ยเห็นไหม อยากติดต่อคุณมากก็อาจจะทำงานอะไรที่มันต้องเดินทางนะคะ หรือไกลกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เจอกัน การติดต่อสื่อสารหรือว่า แบบมีอารมณ์ใส่กันก็ได้นะ แต่ว่าเขารู้สึกว่าบางคนอะนะคะ เดี๋ยวก็เดินทางมาหานะ เนี่ยเดี๋ยวได้รับข้อความหรือว่า อาจจะมาหาคุณก็ได้นะ เหมือนเขารู้สึกคิดถึงคุณมากอะคนคนนี้ยังตัดคุณไม่ได้เห็นไหม คุณเป็นความสดใส คุณเป็นความสบายใจนะคะ เนี่ยคุณเป็นความโชคดีอะนะเขารู้สึกว่า คุณมีความหมายกับเขามากๆเลยนะ เนี่ยเห็นไหมอยากง้ออยากบอกรักนะคะ เนี่ยบางคนเดี๋ยวจะมีคนมาง้อนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะไม่ได้เลิกกันหรอกบางคู่งอนกันเดี๋ยวก็มานะไรเดอร์เห็นไหมอันนี้ gentleman อีกอยากมีสิ่งดีๆมามอบให้นะคะ อยากมอบความสุขความสบายใจให้กับคุณอะนะคนคนนี้นะคะ Clover เห็นไหม คุณเป็นสิ่งที่โชคดีหรือเป็นความสบายใจของเขาที่สุดเลย เนี่ยเห็นไหมอยากดูแลอยากปกป้องคุณนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ